บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อนุกรรมการด้านการผลิต ซึ่งยังรอคำสั่งแต่งตั้งที่จะลงนามโดยท่านพิชัยเนี่ย ไปพิจารณาแนวทางที่เหมาะสมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร แต่วันนั้นที่คุยกันในที่ประชุมนบขเนี่ยท่าน นายกสมาคมชาวนาไทยแล้วก็ผู้แทนเกษตรแปลงใหญ่ แล้วก็ผู้แทนภาคการเกษตรหลายท่านเนี่ยก็ให้ความเห็นว่า อยากจะ ทำทั้งสองอย่าง ก็คืออยากจะให้มีการอุดหนุนต้นทุนการผลิตด้วยจะเป็นเท่าไหร่ก็ว่ากัน แล้วก็ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้มีโครงการพัฒนา ผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะไปหารือกันในชั้นอนุกรรมการแล้วก็นำเข้าสู่การพิจารณาของนบข.ต่อไป ซึ่งก็คงจะเป็นลักษณะผสมผสานอย่างที่ว่านะคะมีทั้งสนับสนุนต้นทุนแล้วก็มีทางพัฒนาผลผลิตด้วยแต่รูปแบบจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคงจะให้ทางนบข.พิจารณาและแถลงกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ดร.นฤมลนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คาดการว่าเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ส่งมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนไร่ละ 1,000 บาทพร้อมกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเตรียมความพร้อมชาวนาเฮหรือไม่ตรงจุดตรงใจหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะพร้อมกับยืนยันได้ทั้งเงินอุดหนุนและก็เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรต่อไร่ด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงของท่านค่ะ
ราคาข้าวต่ำ เราก็ประกอบกันต่อเนื่องจากรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์มา ตอนสมัยพลเอกประยุทธ์ก็เลยมีการอนุมัติโครงการไร่ละพันไปแล้วก็ทำต่อเนื่องมาจนกระทั่งหลังเลือกตั้งปี 62 นะคะก็เป็นรัฐบาลที่มี พรรคประชาธิปัตย์ มีรัฐมนตรีดูแลกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ ตอนนั้นนโยบายก็จะเป็นในเรื่องของการประกันราคา แต่ก็จะมีเสริม ต้นทุนการผลิตไร่ละพันต่อเนื่องมาแต่ว่าไม่เท่ากันในแต่ละปีถ้าพี่น้องสื่อมวลชนทราบก็ตัวเลขก็จะ vary ไปในแต่ละปีนะคะ จนกระทั่งมาปีรัฐบาลท่านเศรษฐา ก็มีการหารือกัน ในมติครม.เนี่ยก็ระบุว่าให้ ทำการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ให้มีการพัฒนาคุณภาพการผลิต มากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดการให้เปล่า ลงนะคะทำให้เกิดท่านธรรมนัสจึงได้เสนอโครงการปุ๋ยคนละครึ่งไป แล้วก็เข้าไปอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของ คณะกรรมการนโยบายข้าวคือนบข.แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านพิชัยก็เรียกประชุมนบข.ก็มีการพิจารณาวาระนี้นะคะในนบข.
ยัง ไม่มีข้อสรุปเนื่องจากมีการทบทวนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะให้กลับไปทบทวนแล้วก็เลยสรุปว่าให้อนุกรรมการด้านการผลิต ซึ่งยังรอคำสั่งแต่งตั้งที่จะลงนามโดยท่านพิชัยเนี่ย ไปพิจารณาแนวทางที่เหมาะสมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร แต่วันนั้นที่คุยกันในที่ประชุมนบขเนี่ยท่าน นายกสมาคมชาวนาไทยแล้วก็ผู้แทนเกษตรแปลงใหญ่ แล้วก็ผู้แทนภาคการเกษตรหลายท่านเนี่ยก็ให้ความเห็นว่า อยากจะ ทำทั้งสองอย่าง ก็คืออยากจะให้มีการอุดหนุนต้นทุนการผลิตด้วยจะเป็นเท่าไหร่ก็ว่ากัน แล้วก็ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้มีโครงการพัฒนา ผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะไปหารือกันในชั้นอนุกรรมการแล้วก็นำเข้าสู่การพิจารณาของนบข.ต่อไป ซึ่งก็คงจะเป็นลักษณะผสมผสานอย่างที่ว่านะคะมีทั้งสนับสนุนต้นทุนแล้วก็มีทางพัฒนาผลผลิตด้วยแต่รูปแบบจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคงจะให้ทางนบข.พิจารณาและแถลงกันอีกทีหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะนั่นเป็นบางช่วงบางตอนที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมถือว่าเป็นข่าวดีจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คาดว่าจะได้รับข้อสรุปไร่ละ 1,000 บาทแล้วก็โครงการปุ๋ยคนละครึ่งภายในเดือนธันวาคมนี้แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศยืนยันว่ายึดหลักประโยชน์สูงสุดได้ทั้งเงินอุดหนุนไร่ละ 1,000 บาทและก็ได้ทั้งเพิ่มผลผลิตต่อไร่ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาวันนี้มีการยืนยันนะคะ 13 พฤศจิกายน 2567 ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าโครงการเยียวยาเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาทด้วยพี่น้องเกษตรกรชาวนายังคงมีความหวังและก็รอคอยติดตามกันอย่างต่อเนื่องซึ่งเรื่องนี้นะคะนันก็จะติดตามมาฝากคุณผู้ชมด้วยเช่นกันหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ